สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
วันนี้เฮาอยู่ตี้ห้วยตึงเฒ่าแหมแล้วเจ้า มีลุงมีเหมือนเดิม จุดเดิมนะเจ้า กับตี้เฮามาเมื่อวันก่อนเนาะ มาลองแก้ตั๋วแหมกำเจ้า เพราะว่าเฮาได้ป๋านิลน้อยเนาะ มันน่าจะมีตั๋วใหญ่ แต่วันนั้นลุงมีได้ป๋าตั๋วใหญ่นะเจ้า โอเค เดี๋ยวเฮามาตามกั๋นเจ้า แล้วก็มีเรื่องจะสารภาพคุณผู้ชม ลืมขาตั้งกล้องเจ้าวันนี้ ถ้าจะได้ถ่ายเป๋นช็อตๆ เอานะเจ้า ถ้าได้ป๋าก็จะถ่ายเนาะเจ้า เดี๋ยวมาตามกั๋นต่อเจ้า มาแล้วเจ้า ตั๋วแรก ป๋าหมอช้างเหยียบเจ้า ตั๋วใหญ่ขนาดเลย เต้าฝ่ามือเลยนะเจ้า โอเค กิ๋นไส้เดือนนะเจ้า เดี๋ยวมาตามต่อเจ้า อยู่ตรงนี้ ตรงสลิงนะเจ้า สลิงโดด มาตามต่อเจ้า มาแล้วเจ้า ตั๋วตี้สอง เป๋นชั่วโมงปู๊นเนาะลุงเนาะ ชั่วโมงกว่าปู๊นกว่าตั๋วนี้จะมานะเจ้า ป๋าบู่เจ้า ใหญ่อยู่ เอานะเจ้า ตั๋วนี้ปอกิ๋นอยู่เนาะ โอเค เดี๋ยวมาตามกั๋นต่อเจ้า ลุงได้เจ้า ป๋าหยังเจ้า อุ๊ย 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 <laughs> ป๋าหมอช้างเหยียบเหมือนเดิม ตั๋วใหญ่เจ้า ตั๋วเต้าตั๋วตะกี้เลย เย้ เท่าป๋านิลเลย อันนี้ป๋าหมอช้างเหยียบหรือป๋านิลลุง
ปลานิลครับ นี่
ใช่ไหม ปลานิล ปลาหมอช้างเหยียบลุง
ช้างเหยียบเหรอ
เออ ปลาหมอช้างเหยียบเจ้า แต่ตั๋วใหญ่มาก โอเค อุ๊ย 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 กลืนก่อคะ
บ่ลื่นครับ โดนขอบ โดนปาก
ขอบปากเจ้า ตะกร้อนะเจ้า ลุงขว้างไปก๋างปู๊น โอเค ใหญ่เจ้า โอเค <laughs> มาแล้วเจ้าคุณผู้ชม ฝน ฝนแหมแล้ว ต๋อนนี้เฮาย้ายมาฝั่งนี้นะเจ้า ลุงมีอยู่ปู๊นนะเจ้า ฝน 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 ฝนมาแล้ว น่าจะตกนานอยู่นะเจ้า ดูทรงแล้ว
โอ้ย ปลาน้อย แม่นบ่นะ
ใช่ อะไรอะ ไม่ติด ลุงหาว่าติดแล้วว่ะเจ้า 3 โมงแล้วเจ้าคุณผู้ชม เดี๋ยวเฮาจะได้ปิ๊กละเด้อ ต้องไปฮับน้องเกมแหมนะเจ้า
ได้อยู่
ปลาหมอช้างเหยียบเจ้า ปอละบ่ บ่ต้องลงละตะกร้ออะ
กี่โมงแล้ว
จะ 4 โมงแล้วค่ะ นี่เจ้า ป้าเอ้ได้เห็ดโคน ดอกเดียวเนี่ยนะเจ้า ได้สักห้าดอกก็ปอว่าใหญ่อยู่นะเจ้า โอ้ ได้สักห้าดอกนี่ปอกิ๋นเลยเนาะ อันนี้ได้ดอกเดียวเจ้า แข็งโป๊กเลย ก็ยังดีเจ้า ดอกเดียวก็ดอกเดียวเนาะ เดินหาแล้วเจ้า ป้าเอ้หายไป ไปเดินเซาะหา เผื่อมันมีหมู่ บ่มีนะเจ้า มีดอกเดียวเอ๊ะ เฮาปิ๊กมาบ้านแล้วเจ้าคุณผู้ชม
ปลาปูนะ
มาหอเนาะ บ่ใจ้บ้านเจ้า ป้าเอ้กับลุงอยู่หอนะเจ้า เด็กๆ มาอยู่ตวยเนาะ เพราะเด็กๆ มาเรียน สี่ตั๋ว นี่นะเจ้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ใหญ่อยู่นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอา
ใส่ปลาบูด้วยนะ
ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะลุงเนาะ วันนี้ทำกิ๋นบ่ตันละเจ้า ต๋อนนี้ 6 โมงเย็นแล้วเนาะ ว่าอู้กั๋นว่าจะกิ๋นมาม่าเนาะลุงเนาะ กิ๋นมาม่าก่อน โอเค วันนี้ลุงโด้กับป้าเอ้ขอตั๋วลาก่อนนะเจ้า
ครับ ครับ
ไว้จะทำเมนูหยัง เดี๋ยวผ่อก่อนว่าจะได้ถ่ายหื้อคุณผู้ชมดูก่อนเนาะลุงเนาะ
ครับ
โอเค สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม
สวัสดีครับ